าวจากแดนกิมจิครับ
ค่ะ
น้องยุกีเพ่นปากกาครับอายุสิบห้าขวบ
สิบห้าขวบ
<laughs> หนูว่าสิบห้าขวบมันคือจังแบบบันท่อนไอจังเลยบุ
เอาไปยัง
สิบห้าปีครับผม
สิบห้าปีค่ะ
เป็นนางสาวแล้วใช่ไหมครับ
เป็นนางสาวแล้วค่ะ
ว้ายปีกายนี่เป็นเด็กหญิงข้างพลอยพะนะ ผมเห็นบัตรประชาชนไหม
<laughs> เอาเรียกเบิ่งบัตรประชาชนน้องแต่ยามใด
อืมเคยเห็นอยู่เหรอเนาะสาวติมยิ้มหวานที่ยังไงก่อนพ่อเมียน
เอา โอ้ย
เอาช่วงนี้เป็น
ยิ้มแบบนาลา
ข่าวช่วงนี้เป็นช่วงของ เอ็น วาย ครับ เอ็น วาย นกยูครับหมอบพิเศษนะครับผมผลงานเพลงครูนะครับมวลม้วนให้กับพี่กับน้องในช่วงนี้กันแล้วกันครับมวลม้วน <laughs> ครับอย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับองค์ชายวิรชนกับน้องเนตรวิไลน้ำแน่ครับวันที่สิบสามจะถึงนี้นะครับงานสถาปนา
ค่ะ
อำเภอกูแก้วนะครับผมลำเลืองต่อก่อนสอดแก่งจางปางมีพายุมีฝนกระซางหมอลำคณะเสียงวิหคบ่ยานฝน
แม่นค่ะ
เคยเล่นตากฝนมาแล้วนะครับผลสุดท้ายก็เป็นไข่ซื่อๆนะครับ
ไข่ก็บ่เป็นหยังค่ะทุ่มเทเพื่องาน
ครับผมถือโฮมผู้ละอันล่ำก็ได้พี่น้องมาเป็นกำลังใจในเด้อนะครับผมวันงานเพลงมวลมวลของพี่ใหม่พัชรีครับแล้วก็พี่วิเชียรชัยเลิศครับผมวันนี้นกกับน้องยูกิขออนุญาต
ค่ะ
cover นะครับบุญผลาสัญญาฮักครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังมีความรักที่กำลังชมในตอนนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็โดนละน้องที่เฮาสองคนสู้มานำกันกว่าสิฮอดฟังฝันมีรถมีบ้านสมดังตั้งใจผ่านฮ้อนผ่านหนาวสู่ทุกข์สู่ยากกันมาแปรตายน้องบอกเคยทอดใจคอยอยู่ข้างกายด้วยคำว่าแค่
บ่มีข้อแม้ย้อนคำว่าหักคำเดียวสั้นๆที่ตกลงสร้างฝันหวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้อย่าปล่อยมือกันเด้อถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแกจับมือแน่นๆจนเท่าจนแก่ขอแค่ดูแลด้วยค ว่าเรา
อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันย่านเจ้าไหววันแค่เดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนนี้น้องก็เศร้าเมื่อยบ่แค่เรื่องใด บ่เคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขายอ
ก็โดนเราเด้ที่เฮาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้น
ม
ดังลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหักแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจสิมีอายผู้เดียว
แต่สุนีเราคืองามใช่ปะ
สุดอื่นบ่งามบ่
ฮะ
สุดอื่นบ่งามบ่
งามแต่สุนีก็สวยแบบแปลกๆตาดี
ขอบคุณค่ะ
อ่า
อย่าแกล้ง
อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันย่านเจ้าไหววันแค่เดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนดีน้องก็เศร้าเมื่อยบ่แค่เรื่องใด บ่เคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขายอ
ก็โดนเราเด้ที่เฮาสองคนสู้มานำกัน
ม
อายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้น ดังลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหักแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจสิมีอายผู้เดียว
อายก็คือกันสิหาแต่เจ้าบ่ยอมมีไผ ตั้งแต่เมื่อพอจนฮอดเมื่อตายสัญญาจากใจ สิมีเจ้า ผู้เดียว อย่าลืมไปฟังล่ำน้ำกันครับวันที่สิบสามนี้สอดแจ้งครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณหลายๆ